ชาดก 41 สูกรชาดก สูท่าสู้ราชสีห์ ศิลปินสมพงษ์ทรงกรดเป็นผู้ร้องผู้ลำ ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการทำเกินตัวจะพาความเดือดร้อนมาให้ตน พุทธสุภาษิตสอนให้รู้ว่าความหู้จักประมาณยังประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละนอนอนอ ฟังเอ๋ยฟังเอาเรื่องนี้ท่านเดิมออกมา เล่า500 ชาติเด้อของพระพุทธเจ้าเฮามาเว้า แม่นสู่ฟังหมอลำเว้า แม่นสู่ฟังเด้อยายเด้อ โอ้ย นา มาบัดนี้ผมจะจักกล่าวเรื่องหมูป่าพนาแนวอยู่ในแถวดงดอนป่าหิมมาพานใหม่สู่ก่อนลูกสู่ก่อนตัวน้อยราชสีเด้อตัวใหญ่ ราชสีแถวใหม่ดงกวงป่าพนมหากินอยู่ดอมดอมอยู่ตามเถือกเขาหินหากินงัวกินควาย กินควาย อิ่มดีดอกพี่ทองพ่อมาเจอหมูน้อยในดอยดอกแคมเราตั้งกะมาอาบเล่นกินน้ำอยู่นาทีเห็นหมูน้อยเถือนี้ท้องผัดอิ่มเอาหลายราชสีโตลายหลดบ่กินหมูน้อยเลยแล้วเสยเสยไว้ สิกินมันดอกมือใหม่ราชสีกะจังได้ ไปนอนลีสอนกายส่วนลูกหมูขี่ไล่คิดต่างบ่คือเขาคิดว่าเขากลัวโตกะเล่าโว้โว้เว้าราชสีเอ้ยเจ้าเฮามีขาดอกพ่อสี โตก็มีสีเบื้องขาแท้ดอกทอกันสิงว่ามือนี้นั่นเฮาอีเมื่อยอิดหิวขอเวลา7 วัน จังสิมาปะล่องทาเมื่อกินนมสะเดอลาหมูเอ้ยหมูเอ้ย ให้เฝ้าใหญ่ อีก7 วันอีก7 วันก็จังได้มาพี่ดอกทีเดิมส่วนลูกหมูก็พัดเริ่มอวดเก่งโอหังดันทุลังอยากกัดสิงราชสีโตกาโอโนมาโอหังแทนอลาว่าจาดอกอวดเก่ง หมูก็ให้เป่งเป่งจนถึงทำทิ้นเจ้าของบัดนี้พวกพี่น้องฝูงหมูซุ้มหมูมึงไปมีศัตรูราชสีโตให้ตายแต่มึงก็ไข่ตัวสิกองกันเด้อเป็นหมู หมูน้อยหาเรื่องให้สิไปลีกันอยู่ใส พ่อมือหอดมือได้7 ขวบวันครบหมูบ่มีทั้งหลบสิหลีกไปให้มันพ้นเลยแล้วเอาตนหมุนไปในกองขี่ใหญ่ เด้นอ เกือกเอาสาบัดแกงแก่เหม็นกลุ่มดอกถั่วกายเหม็นกะเหม็นโพดให้กองขี่ใหญ่อุจจาระราชสีมาเห็นกินเหม็นก็เลยลากูสิหมายมาขามึงกินเนาะเป็นเหยื่อเหม็นเอาเหลือสู่บ่ได้ ก็เลยเฝ้าแลนหนีทางหมูน้อยบัดนี้กลับขึ้นทิน เศร้าสุกร กลับขึ้นทินกินนอนเศร้าสุกรทั้งหลายอยู่บ่เป็นกัวยานเลยหนีเมืองหนีบ้านพากันไปไล่ทิน ครอบว่ากลัวราชสีจักสิมายองยำขึ้นคำเมื่อใด หมูกะจังค่อยได้อพยพซุ่มแซงหนีไก่แห้งลัดสลัดสไหลเด็กหนีไก่แห้งลัดสมีหนีไก่แห้งลัดสมีบ่ให้ราชสีหูแน่บ่มีทางสู่กะวู้วู้ให้เขาว่า นิทานลูกหมูป่ามันทักเป็นจังซี่จำไว้ก่อนผู้ฟังคำสอนเพิ่นบอกไว้อย่าอวดเก่งเกินตัวผ้าครอบครัวบ่เป็นสุขดอกกอพวมไว้บุญคือมัตตัญญุตาสถาปนาคัมภีร์บาลีว่าไว้ คันลุงป้า ให้จือเอาลุงป้าให้หินตองเหลืองคือทอง โอ้ย ละนา
พุทธสุภาษิตสอนให้ฮู้ว่าความฮู้จักประมาณยังประโยชน์ให้สำเร็จทุกเมื่อ